สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกคลิปนี้เป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิกค่ะ ในส่วนของชาวราศีพิจิกนะคะ ช่องเราจะนับตามโหราศาสตร์ไทยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครคุ้นชินกับศาสตร์ตะวันตกก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าใครไม่รู้ว่าตัวเองเกิดในราศีอะไรสามารถเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะ ในส่วนของการทำนายดวงชะตาค่ะ เราจะพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภการงานการเงินแล้วก็ความรักแบบละเอียดทั้งสามสถานะเลยนะคะ ทั้งคนโสดคนคุยไม่ชัดเจนและคนมีคู่จะแบ่งให้อย่างชัดเจนเลย และต้องขออนุญาตบอกมาณที่นี้นะคะว่าในการอ่านไพ่ของโบค่ะโบอาจจะพูดไวนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ฟังไม่ทันนะคะ สามารถปรับนะคะ ความเร็วความช้าของคลิปได้ที่ฟันเฟืองที่อยู่ด้านล่างนะ และใดๆแล้วนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ในการอ่านไพ่ของโบ โบ ไม่ใช่หมอไม่ใช่ครูไม่ใช่อาจารย์นะคะ จะสื่อสารกับคุณเชิงเพื่อนคุยกับเพื่อนนะคะ จะพยายามให้ ทริคพลังงานเชิงบวกนะคะ มากกว่าลบแล้วกันนะ โอเค ต้องบอกแบบนี้ เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานด้านดีไปและใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปโอเคนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเริ่มกันเลยที่เรื่องของการงานการเงินโชคลาภกันก่อน และถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่องไว้ กดติดตามกันไว้นะคะ สามารถกดติดตามกันได้ทั้ง Facebook Fanpage ใน TikTok และในช่องทางนี้นะ และสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ดึงดูดพลังงานด้านดีโดยการคอมเมนต์หัวใจสองดวงใต้คลิปวิดีโอนี้กันไว้ด้วยนะคะไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยที่เรื่องของการงานการเงินโชคลาภกันก่อนสถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะ ราศีพิจิกค่ะ ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรบ้างคะก่อนหน้านี้สิ่งที่เห็นผ่านหน้าไพ่ดูคุณจะ happy ดีนะคะ บางผู้บางคนมีการเดินทาง ไปเจอเพื่อนฝูงใหม่ๆ มีการสังสรรค์ มีการไปเอ่อออกสังคมนะคะ ออกงานสังคม มีการเดินทาง มีการสื่อสารนะคะเอ่อไม่ได้ปิดกั้นตัวเองอยู่คนเดียวแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ดูดูดูมีความสุขกับกับตัวเองแล้วก็การออกสังคมดีนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ทีนี้เรามาเช็คพลังงานในส่วนของเดือนนี้กันดีกว่านะคะ ในส่วนของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ การงานของคุณในช่วงระยะนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ บางผู้บางคนมีการกลับนะคะ ไปทำอะไรเดิมๆนะคะ หรืออาจจะบางผู้เป็นคนมีความรู้สึกว่าตัวเองอ่ะอาจจะเหมาะกับงานเก่าๆ หรือสิ่งเก่าๆเดิมๆที่เคยทำแล้วมันทำให้ตัวเองแบบ happy มีความสุขอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เช่น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณทำงานหลายหน้าแล้วมีความรู้สึกเหนื่อย เหมือนคุณจะตัดสินใจทำงานหน้าเดียว เออ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ และบางผู้บางคนสิ่งที่เห็นในลักษณะนี้นะคะ บางคนมี passion กับการทำงาน แต่ติดตรงที่ว่าครอบครัวอาจจะไม่ support ครอบครัวอาจจะไม่สนับสนุนก็ได้นะคะ ในส่วนของคนที่เอออยากจะมีอาชีพเสริมอะไรอย่างเงี้ยครอบครัวอาจจะไม่ได้สนับสนุนแบบเต็มร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์มันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าขาดความมั่นใจในตัวเองก็ได้นะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำเนาะบางผู้บางคนเนี่ยที่กำลังรอเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะที่มีการสัมภาษณ์ใหม่ๆหรือ ลองงานใหม่ๆนะคะเกณฑ์ที่จะได้มีโอกาสสูงเช่นเดียวกันมีการไปเอ่อเรียกไปพูดคุยไปเจรจาอะไรแบบนี้นะคะได้ได้ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ขออย่างเดียวคืออย่าอย่าอย่าให้ งานเก่านะคะอย่าอย่าเอางานเก่ามาเปรียบเทียบกับงานใหม่ๆนะลองเปิดใจดูลองเปิดใจดูแล้วมีโอกาสที่จะได้สูงนะคะนะหรือบางคนแบบเออช่วงนี้แบบไปทำงานที่ไกลๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีความรู้สึกว่าโอ๊ยเหนื่อยจังเลยเบื่อจังเลยอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะนะบางผู้บางคนเป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นนายตัวเองในช่วงระยะนี้มีแนวโน้มนะคะที่จะได้ เจอนะคะคนต่างแดนหรือคนที่มา support เราซึ่งเป็นคนไกลอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะทีนี้เรามาดูในส่วนของเรื่องของการเงินกันหน่อย การเงินและโชคลาภนะคะในส่วนของชาวราศีพิจิกช่วงระยะนี้เป็นอย่างไร การเงินและโชคลาภสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะการเงินและโชคลาภสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะเงินบางผู้บางคนค่อนข้างที่จะเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมีการรอคอยนะคะรอคอยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินรอคอยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะแต่ไพ่ขึ้น The Lover ถือว่ามันก็ยังมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีอยู่นะคะอันดับแรกเลยบางผู้บางคนเนี่ยที่กำลังวางแผนที่จะหมุนเงินหยิบยืมเงินใครคนใดคนหนึ่งที่อยู่ในครอบครัวหรือคนรักหรือคู่ครองหรือคนที่เขามี power power ในการบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการเงินในในชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมีการแบบเออ support ซึ่งกันและกันแต่เหมือนคุณจะต้องรอ <laughs> รอรอเวลาที่เขาจะมาช่วยเหลือคุณอะไรแบบนี้ก็ได้ส่วนคนที่ให้ใครหยิบยืมเงินไปในช่วงระยะนี้ได้คืนยากอันนี้ต้องบอกแบบนี้จริงๆได้คืนยากแต่ว่าดูเหมือนคุณเองก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอกเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเขาคืนมาคุณก็ดีใจนะ <laughs> แต่ว่าดูเหมือนกับว่ามันจะมีการเลื่อนไปมีการรอแค่นั้นเองส่วนเรื่องของการเงินที่มาจากโชคลาภหรือการงานเนี่ยโอกาสหรือแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีนะคะต่อให้คนลงทุนอะไรไปสุดท้ายแล้วได้กลับมาในผลตอบแทนที่น่าพึงพอใจค่ะพอไพ่มันขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของความอุดมสมบูรณ์พอสมควรนะคะพอไพ่เก้าถ้วยขึ้นมานี่ถือว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภเช่นเดียวกันนะคะทีนี้เรามาดูเพิ่มเติมในส่วนของไพ่คำแนะนำไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันบ้างดีกว่านะคะว่าอยากจะบอกอะไรสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะชาวราศีพิจิกค่ะไพ่อยากจะแนะนำอะไรอยากจะบอกอะไรนะคะสำหรับไพ่พระเนาะในวันนี้นะในคลิปคลิปนี้นะคะเดือนพฤษภาคมนะ ไพ่ขึ้นในลักษณะที่ว่าบางผู้บางคนคิดเยอะคิดมากเรื่องคนอื่นไหมตอนนี้คิดเยอะคิดมากเรื่องคนอื่นไหมเรื่องคนในครอบครัวเรื่องคนรอบตัวอะไรแบบนี้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินอยู่ไหมบางผู้บางคนตัดสินใจที่จะอยากเปลี่ยนงานเอออยากเปลี่ยนงานอยากเปลี่ยนแผนงานอยากเปลี่ยนอะไรใหม่ๆในชีวิตบ้างนะคะอยากลองทำอะไรใหม่ๆแต่ยังไม่กล้าเพราะว่าคนที่มีอิทธิพลกับเราคือคนในครอบครัวเออกำหนดกฎเกณฑ์กำหนดชะตาชีวิตไว้ให้เราอะไรแบบนี้ก็ได้การเงินในช่วงระยะนี้ก็มันก็ก็มีบ้างแหละที่ที่ตัวเราอาจจะต้องขอความช่วยเหลือหรืออาจจะหมายความว่าเราอาจจะต้อง support หมดเงินส่วนใหญ่ไปกับการ support คนในครอบครัวแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะต่อให้มันได้มานะอย่างน้อยๆมันได้มามันเป็นมันเป็นโชคลาภก็ก็แบ่งแบ่งไปก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าเกิดว่าณวันนี้เราอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังกับเรื่องของโชคลาภนะคะไพ่ก็แอบบอกในลักษณะที่ว่าถ้าเราเป็นคนไม่ขยันเออขออภัยค่ะไม่ โฟกัสไปเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภโอกาสที่คุณจะมีเงินเก็บมีสูงมากนะคะเหมือนคุณมีอยู่สองอย่างนะบางคนแบบเออโฟกัสเรื่องโชคลาภก็มีโชคบางคนโฟกัสเรื่องเงินเก็บก็มีเงินเก็บเออมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะจากหน้าไพ่เนี่ยแต่ใดๆแล้วนะคะมันจะมีเอ่อสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะจะมีสิ่งที่มองไม่เห็นมา support ชีวิตคุณอยู่ด้วยเช่นเดียวกันสิ่งที่มองไม่เห็นจากที่ดูจากหน้าไพ่นะคะเป็นองค์เทพในในลักษณะของบุรุษเพศเช่นพ่อศิวะนะคะพ่อศิวะได้พ่อปู่พ่อแก่แบบเนี้ยได้นะคะเพราะฉะนั้นหลายๆคนในนี้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะล่าสุดมีการไปกราบสักการะพ่อปู่พ่อแก่พ่อศิวะหรือองค์เทพที่เป็นบุรุษเพศล่าสุดนี้มาหรือเปล่าในช่วงระยะเวลาก่อนหน้านี้หรือว่าในช่วงเดือนนี้นะคะต้นเดือนอะไรอย่างเงี้ยมีใครมี plan หรือว่ามีการเดินทางไปมาหรือยังเพราะว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานตำแหน่งหน้าที่การงานรวมทั้งเรื่องของครอบครัวและการเงินด้วยเช่นเดียวกันนะคะยังไงก็ขอให้ชาวราศีพิจิกนะคะมีความสุขกันทุกผู้ทุกคนเลยเนาะและถ้าเกิดว่าในหน้าไพ่ชุดนี้มันเป็นพลังงานด้านดีก็ดึงดูดไปอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องเอาไปส่วนใครก็ตามมีความเอะกับหน้าไพ่แล้วอยากจะดูต่ออยากดูเป็นการส่วนตัว add ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างมาได้เลยนะคะเพราะดวงในครั้งนี้มันเป็นดวงรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเนาะป้าค่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อที่เรื่องของความรักกันดีกว่านะความรักสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะเราจะแบ่งเป็นสามสถานะด้วยกันนะคะคนโสดคนคุยไม่ชัดเจนและคนมีคู่เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คนโสดก่อนเลยค่ะ คนโสดค่ะคนโสดก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรคะสถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรคะคนโสด คนโสดสามเหรียญขึ้นนะคะบางผู้บางคนไปอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ พูดยากเนาะอืม บางคนมีการรอคอยความรักเก่าๆคนเก่าๆมีการติดต่อพูดคุยกับคนรักเก่าๆหรือคนเก่าๆในชีวิต อ่าแล้วมันทำให้มันมีเรื่องแบบบางคนน่ะเคยเคยมีความอบอุ่นใจกับคนนี้มาก่อนหรือบางคนอาจจะเป็นคนรักเก่าก่อนหรือบางคนอาจจะเป็นคนคุยเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะมันมีเกี่ยวกับเรื่องของการกลับมาคุยการกลับมาเจอการอยากเจออยากคุยกันอีกครั้งหนึ่งอะนะคะนะอันนี้คือสถานการณ์ก่อนหน้านี้ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของเดือนพฤษภาคมกันนะคะเดือนพฤษภาคมความรักของคนโสดเป็นอย่างไรคนโสดว้าว คนโสดมีเกณฑ์ได้เจอคนถูกใจนะคะเหมือนคุณจะเข้าหาเขาก่อนไหม <laughs> เหมือนคุณแบบ ฉันมันถึงเวลาละเออมันถึงเวลาแล้วล่ะฉันพร้อมแล้วแหละที่จะเปิดใจแต่ก็กลัวถามว่ากลัวไหม ก็ยังกลัวก็ยังมี อะไรที่มันเป็นอดีตเรื่องราวของอดีตมันวนเวียนอยู่ในหัวอยู่ถามว่ากลัวไหมก็กลัวแต่อยากจะเออลองอีกสักตั้งไหมก็อยากลองนะคะหวังว่ายังมีความหวังค่ะว่าจะเจอคนจริงจังและจริงใจในชีวิตเออนะต่อให้วันนี้งานมันยุ่งงานมันหนักหนาสาหัสยังไงก็ต้องมีให้ได้นะแฟนเนี่ยต้องมีให้ได้นะ <laughs> ประมาณนี้เลยนะคะทีนี้เรามาดูในส่วนของคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณบ้างดีกว่านะคะของสำหรับชาวราศีพิจิกนะ ไม่ต้องหัวเราะนะ ไม่ต้องหัวเราะนะ ผู้อ่านไพ่หัวเราะให้แทนเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> นะ ก็ดวงนี้เป็นดวงรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ นะ จะเจอไหมขอดูนี้เจอไหม อ่า มีโอกาสที่จะได้พูดคุยได้เจรจา มีคนที่จะมาเปิดใจกับคุณนะคะ ในช่วงระยะนี้ เขาอาจจะเป็นสุภาพสตรีหรือเป็นผู้ชายนะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงแบบจ๋าๆเลย ชอบพูดชอบคุยชอบเจรจา ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ก็จะเป็นเชิงที่แบบว่า เอ่อ take care เก่ง entertain เก่ง แต่ปากแซบนิดนึงอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งคนคนนี้เขาอาจจะมีมีเกราะป้องกันนะคะตัวเองโดยการใช้ปากนะ อาจจะแบบว่าเป็นคนที่เอ่อพูดอะไรพูดจาอะไรปากไม่ตรงกับใจอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ เหมือนเขาจะเข้ามาคิวคุณนะ เหมือนเขาจะเข้ามาคิวคุณแล้วเขาจะมาทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหว เอ่อดูคุณคุณอาจจะเอ๊ะว่าเฮ้ยคนนี้ดูพูดเก่ง คนนี้ดูเอ้ยคุยสนุก คนนี้ดูเฮ้ย entertain ดี อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันหวั่นไหวว่ะ เจอคนนี้แล้วมันหวั่นไหว เออ มันผิดปกตินะ คนคนนี้มี energy ในลักษณะของคนที่เกิดราศีมิถุนตุลกุมได้ เมษสิงห์ธนูได้นะคะ หนักๆไปที่ กุม อ่า เมษได้ อ่า มีมังกรด้วย อ่ะ ลองดูในส่วนนี้นะคะ ซึ่งพลังงานในส่วนนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้แย่นะ แต่แค่ระมัดระวังคนมีคู่เขาจะเข้ามาแบบตอดหน้าตอดหลังคุณเท่านั้นเองนะ ทีนี้เรามาดูเพิ่มเติมกันดีกว่านะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรสำหรับคนโสดโอเคไหมเรามาดูเพิ่มเติมดีกว่านะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรสำหรับคนโสดค่ะ คนโสดไพ่อยากแนะนำอะไรคะคนโสด คนโสดว้าวไพ่แอบบอกเชิงที่ว่าช่วงระยะนี้ถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามาค่อยๆคุยกันไป ค่อยๆศึกษากันไป ค่อยๆใช้เวลาในการคบคนนะ ใช้เวลาในการคุยกับคนนิดนึงนะคะ อย่าใจร้อนนะ รู้ไหมชาวราศีกรกฎนะไพ่แอบบอกว่าคุณอาจจะแบบว่าโอ้เหนื่อยเหลือเกินอะไรเหลือเกินอยากได้คนจริงใจเข้ามาในชีวิตคนคนนี้แหละอาจจะใช่แต่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะสำหรับคนโสดนะคะ อันนี้ก็อาจจะฝากไว้นิดนึงนะ ยังไงแล้วดวงครั้งนี้เป็นดวงรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ แนะนำให้มาดูกันส่วนตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากให้เป็นดวงของคุณเนาะไปเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะที่สถานะความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ ในส่วนของคนคุยไม่ชัดเจนค่ะ ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรคะไพ่ The Magician ขึ้นนะคะ คนคุยไม่ชัดเจนว้าว คุณไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคุณดูดวงหนักมาก คุณพยายามทำทุกอย่างให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันไปในทิศทางที่ควรจะเป็นและถามว่ามันดีไหมดีนะคุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกดีนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีสิ่งมีที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวทางใจเป็นหมอดูนะ <laughs> แบบนี้ก็ได้ทีนี้ขอดูในส่วนของเดือนพฤษภาคมหน่อยค่ะ เดือนพฤษภาคมนี้เป็นอย่างไรเอ่ยเดือนพฤษภาคมนี้ไพ่แอบบอกมาในเชิงที่ว่าคุณอาจจะรู้สึกคิดเยอะคิดมากก็ได้นะคะนะในช่วงระยะนี้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพราะตัวคุณเองยังรู้สึกว่าเฮ้ยตกลงว่าเฮ้ยฉันควรมีแฟนดีไหมหรือฉันควรโสดหรือฉันควรออกมาหรือฉันควรหยุดแค่นี้ก่อนหรือฉันควรคุยไปเรื่อยๆหรือฉันควรเอาเขาเป็นแฟนเลยอะไรแบบนี้นะคะ น่าจะเป็นในโหมดนี้เลยบางผู้บางคนเสียดายความโสดเอออยากจะลันลาปาจิงโกะไปก่อนเนาะกลัวคนคนนี้เข้ามาแล้วเป็น toxic อะไรแบบนี้ก็ได้ ทีนี้ขอดูเพิ่มเติมในส่วนของพลังงานฝั่งตรงข้ามหน่อยค่ะว่าเขาเป็นอย่างไร คนคนนี้เป็นอย่างไรบ้างเอ่ยนะคะเขาคือใครและเขารู้สึกกับคุณอย่างไร คนคนนี้อาจจะเกิดในราศีเมษสิงห์ธนูได้นะคะ มีพลังงานของความเป็นเมษสิงห์ธนูหนักมาก โอ้ มิถุนตุลกุมได้เช่นเดียวกันเมษสิงห์ธนูได้นะคะมิถุนตุลกุมได้นะคะมีความเป็นธนูหนักมากๆตัวเลขในชีวิตของเขาค่ะอาจจะติดเลขหกเยอะๆเลขสองเยอะๆได้เช่นเดียวกันนะคะเช่นเกิดวันที่สองวันที่หก สิบสอง สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะคะแล้วก็เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนสองตัวสุดท้ายนะคะติดเลขสองและเลขหกเยอะๆแบบนี้ก็ได้นะคะคนคนนี้เป็นคนที่มีความแมนถ้าเป็นผู้หญิงก็มีความแมนสูงถ้าเป็นผู้ชายก็แมนแมนนะคะดูไม่สนอกสนใจอะไรใครเลยเป็นคนแข็งๆนะคะถามว่าเขารู้สึกกับคุณยังไงเขาก็รู้สึกดีแหละแต่ยังไม่พร้อมที่จะเปิดตัวแค่นั้นเองชัดเจนว่าเขายังไม่พร้อมที่จะเปิดตัวบางผู้บางคนมีการเงียบไปหายไปยังไม่พร้อมจะคุยยังไม่พร้อมจะเคลียร์บางคนนะคะบางผู้บางคนมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวเขาเองอะบ้างานหนักมากหรือเปล่าแล้วตัวคุณเองก็มีความรู้สึกว่าโอเคมี space ให้เขาก็ได้ให้เขาไปโฟกัสเรื่องงานให้เขาไปโฟกัสชีวิตฉันเองก็กลัวความรักเหมือนกันก็ยังไม่พร้อมที่จะ commit เป็นแฟนอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะมันก็เลยยังไม่ได้ลงตัวสักทีแต่คุณอะเจอคนที่ถูกใจแล้วแหละนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะทีนี้เรามาดูในส่วนของไพ่แนะนำกันดีกว่าว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรสำหรับคนมีเอ่อคนคุยนะคนคุยไม่ชัดเจนเนาะไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะแต่ดูเหมือนกับว่าก็มีแนวโน้มที่จะสมหวังนะแต่แค่คุณสองคนยังไม่พร้อมที่จะ commit กันเท่านั้นเองยังให้ space ซึ่งกันและกันอยู่เท่านั้นเองนะบางคนนะอ่ะไพ่แอบแนะนำเชิงที่ว่าช่วงระยะนี้นะคะความสัมพันธ์ในครั้งนี้ดูเหมือนจะว่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่กลัวความรักมากๆกลัวว่าตัวเองจะหึงเขากลัวว่าตัวเองจะห่วงเขาก็เลย fade ตัวออกมาแบบนี้ก็ได้แต่ไพ่มันไปโฟกัสที่คนธาตุดินนะคะถ้าเกิดว่าวันนี้คุณคุณมี energy ธาตุดินอยู่เช่นเกิดวันเอ่อเกิดวันจันทร์วันพฤหัสอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไปโฟกัสที่ตัวคุณหรือคู่กรณีของคุณอาจจะเกิดธาตุดินพฤษภมังกรอะไรเพิ่มเติมประมาณนี้หรือวันจันทร์วันพฤหัสอะไรประมาณนี้อาจจะไปโฟกัสที่เขานะคะกลัวความผิดหวังค่ะต่อให้มีความรู้สึกว่าอยากเข้าหาแค่ไหนอีโก้มันก็มีแล้วก็ความที่กลัวเจ็บกลัวความผิดหวังกลัวคุณรู้ว่าชอบเขาอะไรแบบนี้มันก็มีนะคะเพราะฉะนั้นไพ่แอบบอกในลักษณะที่ว่าถ้าวันนี้คุณมี space ให้เขาก็มีได้นะคะไม่แปลกเพราะว่าตัวเขาเองน่าจะส่งส่งสัญญาณมาบอกคุณแหละว่าเออขอขอสถานะประมาณนี้ไปก่อนอย่าเพิ่งรีบ commit กันนะอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะทีนี้ในส่วนนี้มันเป็นดวงรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นชาวราศีพิจิกเองก็ดีหรือคนส่องชาวราศีพิจิกเองก็ดีโปรดใช้วิจารณเอ่อวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะและถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูเป็นการส่วนตัวอยากเช็คว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันไหมเป็นคู่กันแบบไหนแล้วจะไปต่อยังไงความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะดีหรือจะแย่หรือจะอะไรใดๆจะต้องพัฒนาความสัมพันธ์แบบไหนดีถึงจะดีนะคะสามารถนำวันเดือนปีเกิดของคุณและคู่กรณีของคุณมาดูกันเป็นการส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างเลยนะคะเดี๋ยวเราไปกันต่อเนาะ ที่สถานะความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่กันบ้างนะคะ คนมีคู่ค่ะ คนมีคู่สำหรับชาวราศีพิจิกก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรคะชาวราศีพิจิกค่ะ คนมีคู่เป็นอย่างไรคะ คนมีคู่มีการขัดแย้งกันเกิดขึ้น บางผู้บางคนตั้งดาบใส่กันเลย ทะเลาะกันหรือเปล่า บางผู้บางคนมีการคุยเกี่ยวกับเรื่องของ passion บางอย่างในชีวิตคู่ว่าจะไปยังไง บางคนเอางานเป็นหลัก เอาครอบครัวเป็นหลัก เอาอะไรเป็นหลัก เอาสักอย่างนึง บางผู้บางคนอยากอยู่คนเดียว คือแบบว่า โอ้โห ปัญหารุมเร้าในช่วงระยะนี้ แต่คุณเอาอยู่นะแต่คุณเอาอยู่ต้องบอกแบบนี้ ทีนี้เรามาดูในส่วนของเดือนพฤษภาคมกันดีกว่า พฤษภาคมความรักความสัมพันธ์ของคุณชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไรคะ บางผู้บางคนดูดวงหนักมากนะจ๊ะ พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไปในทิศทางที่ดี บางผู้บางคนไปมูเตลูค่ะ ไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปบอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าคนนี้ใช่คนที่ใช่ ขอให้เขาอยู่ในชีวิตเรา ถ้าไม่ใช่ก็ขอให้ออกไป ถ้ามันใช่ก็ขอให้เขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อเรา หรือให้เขาขอแต่งงานกันไปเลยให้มันรู้แล้วรู้รอดไปอะไรอย่างเงี้ย มีเรื่องของความหึงหวง เพราะเขาอาจจะหึงคุณก็ได้ในช่วงนี้คุณสวยขึ้นหรือเปล่า คุณเชื่อหมอดูแล้วคุณไปพัฒนาตัวเองหรือเปล่า ดูช่องนี้บ่อยหรือเปล่า แล้วไปพัฒนาตัวเองหรือเปล่า มันเลยให้เอาไม่เขานะคะ เหมือนจะวิ่งตามคุณหรือเปล่า ในช่วงนี้มีเรื่องหึงหวงกันเกิดขึ้นนะคะ คุณอาจจะดูมีเสน่ห์ก็ได้ เออ ไปทำอะไรบางอย่างมาแล้วไปเตะตาต้องใจเขาก็ได้ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับชาวราศีพิจิก ทีนี้ขอดูหน่อยว่าคุณกำลังดิวอยู่กับใครนะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกเนาะ คุณกำลังดิวอยู่กับคนที่เกิดราศีเมษสิงห์ธนูหรือเปล่า นะพิจิก อ่า ดีลกับพิจิกเองก็ได้นะคะ มิถุนตุลกุมได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ตัวเลขในชีวิตที่ติดเลขสามเยอะๆ เลขหนึ่งเยอะๆ เลขเจ็ดเยอะๆ เช่นคนที่เกิดวันที่หนึ่ง วันที่เจ็ด วันที่สามนะคะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะคะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ด นะคะ สามสิบ สามสิบเอ็ด อะไรประมาณนี้ได้หมดเลยเนาะ ในส่วนนี้ตัวเลขในชีวิตของเขามันไปโฟกัสเกี่ยวกับคนที่ไปประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของความรัก บางผู้บางคนเป็นรักระยะไกลหรือเปล่า รักที่มีอุปสรรคเป็นระยะทาง หรือครอบครัวเป็นปัญหาและอุปสรรคในความรักหรือเปล่านะ เพราะไพ่เขาแอบรอคอยอะไรบางอย่าง รอคอยสัญญาณจากคุณหรือเปล่า เขายังไม่อยาก ยังไม่อยากไปจากชีวิตคุณนะ ยังอยากอยู่ในชีวิตคุณนะ แต่มันมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง บางผู้บางคนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการคุยกันเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัว หรือเอกสารหนังสือสัญญา หรือการตัดจบอะไรบางอย่าง หรือการวางแผนบางอย่างนะคะ ที่ตัวคุณเองวางแผนว่าจะต้องให้เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ในความสัมพันธ์แต่เหมือนเขาจะพยายามฝืนนะคะ เพราะว่าเขายังมีความรู้สึกว่าเขายังมีความต้องการคุณอยู่ เขายังคิดถึงคุณอยู่ เขายังอยากเจอคุณอยู่ เขายังมีความรู้สึกว่าคุณก็คือคู่เขาอยู่นะคะ ต่อให้วันนี้เขาจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในใจเขาเนาะ เขาแอบอึดอัดนะคะ ว่าคุณอยากให้เขาออกไปจากชีวิตคุณหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้การสื่อสารของคุณกับเขามันสื่อสารไปในทิศทางที่ประชดประชันกัน ทะเลาะกัน มีปัญหากัน ไม่เข้าใจกัน เคลียร์นะคะ เพื่อให้ไปในทิศทางที่ดีรู้เปล่านะ เพราะดูเหมือนกับว่าพลังงานของเขาก็อยากจบแหละ แต่ว่าจบไม่ได้เพราะมันมีความรักให้กันอยู่ มันมีความคิดถึง มันมีความโหยหา มันมีการรอคอยที่จะให้ได้มาเจอกันอยู่นะคะสำหรับคู่ที่มีปัญหานะ แต่สำหรับคนที่อยู่ด้วยกันนะอยู่ใกล้แต่ใจห่าง อืม อยู่ใกล้แต่ใจห่าง ไม่รู้ใจเขารู้ใจคุณไม่รู้นะ แต่เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่แนะนำกันดีกว่านะคะ ว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไร อืม จริงแหละ บางผู้บางคนน่ะพยายามทำตัวเองให้สวย พยายามทำตัวเองให้หล่อ พยายามทำตัวเองให้ดูดี และพยายามทำให้ตัวเองอ่ะดึงดูดคนของตัวเอง แต่สุดท้ายแล้วบอกได้คำเดียวว่า กลายเป็นว่าคุณไม่ได้ดึงดูดคนของตัวเอง ไปดึงดูดคนอื่นเข้ามาหรือเปล่านะ บางผู้บางคนอยากกลับงานกลับไปทำงานในความสัมพันธ์ แต่สุดท้ายแล้วดูเหมือนกับว่าคุณน่ะน่าจะมี passion ใหม่ๆหรือเปล่า หรือบางผู้บางคนนะคะ แอบเห็นในลักษณะที่ว่าถ้าเกิดว่ายังไม่จบก็ยังอยากให้จบ บางคนน่ะมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ควรที่จะทำด้วยนะ แอบเห็นในนี้ในลักษณะที่ว่าคุณคิดเยอะนะที่จะเอ่อรักเขาเอ่อบางคนอาจจะไม่ได้มีความรักอาจจะเป็นแค่ความผูกพันอยากให้เขาอยู่ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็ลังกันไว้นะไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขานะมันไปในทิศทางนี้ ความเป็นคู่กันมันมีไหมบางคนนะ energy ความเป็นคู่กันมันมีแต่ความขัดแย้งมันมีมากกว่านะคะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ไม่ได้ flow สักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเท่าที่เห็นนะตอนนี้ส่วนใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารล้วนๆเลยค่ะนะสื่อสารไปในทิศทางที่ไม่เข้าใจกันซะส่วนใหญ่เนาะแล้วก็มีตัวแปรเป็นบุคคลที่สามเนาะประมาณนี้เพราะฉะนั้นสื่อสารกันเยอะๆคุยกันเยอะๆถ้าวันนี้คุณคุณพูดจารักษาน้ำใจกันมันจะทำให้ความสัมพันธ์มันไปในทิศทางที่ดีอะเนาะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะและถ้าเกิดว่าใครที่เป็นชาวสองก็ดีหรือเป็นชาวราศีพิจิกเองก็ดีดูในส่วนนี้แล้วมีความรู้สึกเอ๊ะอยากจะดูเป็นการส่วนตัวแนะนำให้ add ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างมาพร้อมกับวันเดือนปีเกิดของคุณและคู่กรณีของคุณมาดูกันค่ะว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันไหมและคำว่าเป็นคู่ในที่นี้ควรที่จะไปต่อกันแบบไหนหรือความสัมพันธ์ต่อไปจะเป็นอย่างไรและอยากได้คำแนะนำอะไรใดๆผ่านหน้าไพ่เพิ่มเติมหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมในอนาคตนะคะสามารถ add ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างมาได้เลยนะคะเริ่มต้นที่หนึ่งเก้าเก้านะคะเคสด่วนภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงจะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าเป็นแบบโทรคุยหรือ Video Call ค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังขอบคุณสำหรับการ support กันทุกช่องทางและขอบคุณสำหรับ Super Thanks ทุกบ้านด้วยนะคะแล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะบ๊ายบาย